เพื่อสรุปชีวิตของประกาศกเอลียา ที่เราได้ฟังมาหลายวันต่อเนื่อง เอลียายืนอยู่ท่ามกลางกระแสของเยเซเบลและกษัตริย์อาหับ ซึ่งสร้างปัญหามากมายกับความเท็จเทียม ความหลอกลวง และความโลภ นั่นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ากระแสโลกียะ ที่หลงไปกับคำว่า idolatry คือการบูชาพระเท็จเทียม ที่ไม่มีอยู่จริง แต่สร้างขึ้น ถ้าเป็นภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่ามโนขึ้นมา ให้เป็นพระเจ้า เอลียายืนยันความสัตย์จริง และชื่อของเอลียานั้น ภาษาฮีบรูเอลีแปลว่าพระเจ้าของข้าพเจ้ายาคือพระยาเว เอลียาฮู แปลว่าพระยาเวเท่านั้นที่เป็นพระเจ้า ไม่มีความเท็จเทียมใดๆและเอลียายืนยันเด็ดขาด จนกระทั่งเอลียาผู้ซึ่งเป็นประกาศก ยืนยันถึงพระเจ้าอย่างเด็ดขาดนั้นถูกรับตัวขึ้นไปบนรถม้าเพลิง กลับไปสู่พระเจ้า และ จิตของเอลียาก็มาอยู่ในตัวเอลีชา การส่งต่อจิตที่เป็นจิตของความซื่อสัตย์ ซึ่งเอลีชาได้ขอพระเจ้าขอเอลียาว่าขอให้จิตของท่านอยู่กับข้าพเจ้าสองส่วน และเอลีชาก็ได้รับ จิตของการเป็นประกาศก วันนี้เราอ่านหนังสือบุตรศิราซึ่งแปลก เราอ่านหนังสือพงศ์กษัตริย์มาโดยตลอดเรื่องเอลียาเอลียา พอจบเอลียาซึ่งเราอ่านเมื่อวานนี้ วันนี้โดดไปอ่านบุตรศิรา และเป็นบุตรศิราบทที่สี่สิบแปด ถ้าเราไปทบทวนบุตรศิราตั้งแต่บทที่สี่สิบสี่เป็นต้นไปซึ่งเป็นวรรณกรรมปรีชาญาณแต่ในตอนสุดท้ายนั้นกลับเทิดทูนบรรพบุรุษทั้งหมด ตั้งแต่เอโนค ลงมาหลังจากอาดัมทีเดียว ลงมาถึงโนอาห์มาถึงอับราฮัมมาถึงโมเสสไล่ไปเรื่อยๆจนเรียกว่าจนถึงบทที่สี่สิบแปด แล้วเราจะเห็นว่าเทิดทูนบรรดาและวันนี้หนึ่งในนั้นก็คือสี่สิบแปดข้อหนึ่งถึงสิบสี่เป็นการเทิดเกียรติประกาศกเอลียา ความซื่อสัตย์ควรได้รับการเทิดทูน และเอลียานั้นเป็นเหมือนไฟ วาจาของเขาเผาผลาญเหมือนคบเพลิง นั่นคือประกาศก และเอลียาเป็นอย่างไรต่อไปท่านช่างมีชื่อเสียงรุ่งเรืองเพราะการอัศจรรย์ที่ได้ทำ ใครบ้างจะอวดตัวได้ว่าเท่าเทียมท่าน เอลียาสามารถปลุกคนตายให้กลับคืนชีพจริงๆเราก็ทำได้ ถ้าเราจะสามารถปลุกบางคนที่ตายไปเพราะเรา เพราะความเกลียดชัง เพราะการมองข้าม การกลับใจคือการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และเราได้ยินชื่อเสียงของเอลียามากมายท่านได้ยินว่าพระวาจาที่ติเตียนที่ภูเขาซีนัยท่านได้ยินพระวาจาที่ติเตียนจากพระเจ้า ได้ยินพระวัดพระวินิจฉัยลงโทษบนภูเขาโฮเรบ เจิมกษัตริย์หลายองค์ นั่นคือชีวิตที่ทรงพลัง พ่ออยากให้เราเป็นเหมือนเอลียา แต่มากไปกว่านั้นในตอนสุดท้ายอาจจะแปลกนิดหน่อย เอลิชาได้รับจิตของท่านอย่างเต็มเปี่ยม เอลิชาไม่เคยหวาดกลัวผู้ใด ไม่ว่าผู้ทรงอำนาจใดๆ เพราะเอลิชาตามมาจากเอลียา และเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าของฉันคือความเที่ยงแท้และการตัดสินที่ถูกต้อง ไม่มีผู้ใดบังคับเอลิชาได้ ไม่มีสิ่งใดยากเกินไปสำหรับเขา พ่อคิดว่าสิ่งที่แปลกก็คือว่าพระวาจาตั้งแต่หลายพันปีก่อน ที่พูดถึงเอลียาเอลิชานั้นน่าจะ จำลองเป็นจริงใช้คำว่าจำลองไม่ได้น่าจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา ในการเป็นประกาศก ชีวิตที่เป็นประกาศก และตอนสุดท้ายของพระวาจาวันนี้จากบุตรศิลาอาจจะดูยากสักหน่อยแม้ในหลุมศพร่างกายของเขาก็ยังประกาศพระวาจา แปลก ซึ่งสดุดีบอกว่าผงคลีดินที่ตายแล้วในหลุมศพจะสรรเสริญพระเจ้าได้หรือ เขาทำปาฏิหาริย์ต่างๆแม้เมื่อเขาตายแล้ว แปลกไหม ต้องไปดูพงกษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง บทที่สิบสามข้อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เราจะพบความจริงก็คือว่าศพของเอลิชาถูกฝังไว้ และชาวยิวกำลังจะฝังศพเพื่อนพี่น้องของตนแต่ชาวโมอับเข้ามาโจมตี กลัวชาวโมอับก็เลยโยนศพนั้นลงไปที่หลุมของเอลิชา และพระคัมภีร์เขียนว่าเมื่อศพนั้นกระทบกับกระดูกของเอลิชาศพนั้นกลับคืนชีพ พี่น้องครับ ชีวิตของพระเยซูเจ้าเพราะความตายของพระองค์ที่ทำให้พวกเรามีชีวิตทุกคน เพราะความตายที่อุทิศชีวิตพระองค์เป็นสมณะสูงสุด พระองค์เป็นประกาศกสูงสุดและพระองค์เป็น พระเจ้า ความจริงแล้วมีสามสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเรา ก็คือความเป็นสงฆ์ประกาศกและความเป็นผู้อภิบาลหรือเป็นกษัตริย์ การที่จะเป็นผู้ปกครองสามสิ่งนี้คือพระหฤทันสถานสำหรับเรา ความเป็นสงฆ์ คือความศักดิ์สิทธิ์ความเป็นประกาศกคือการประกาศพระวาจาและเด็ดเดี่ยวในการดำเนินชีวิตและการเป็นผู้อภิบาลซึ่งสมัยก่อนใช้คำว่าเป็นกษัตริย์ สงฆ์ประกาศกกษัตริย์ คือพระหฤทันสถานจากศีลล้างบาป การเป็นกษัตริย์คือการอภิบาลเอาใจใส่และดูแล พี่น้องครับพระวาจาของพระเจ้าวันนี้จากบุตรศิราซึ่งมาแทรกและพรุ่งนี้ก็จะกลับไปอ่านหนังสือพงกษัตริย์ ฉบับที่สอง พอเรื่องของเอลียาจบต่อด้วยเรื่องเอลิชา ดังนั้นแทรกเข้ามาเพื่อจะยืนยันความงดงามของบรรพบุรุษ ที่หนังสือบุตรศิราได้ถ่ายทอดไว้พี่น้องไปเปิดบุตรศิราตั้งแต่บทที่สี่สิบสี่ อ่านแล้วจะเพลินเพราะเป็นการรวบรวมบรรพบุรุษที่ทรงพลังที่เป็นพระพรของพระเจ้า พ่ออยากให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เหมือนกับเอลียา เป็นชีวิตที่มีความโดดเด่นในความเชื่อกลัวไหมกลัว เอลียาเคยหนีพระนางเยเซเบลหนีหัวซุกหัวซุน อยากตายด้วย ถึงขนาดไปเป็นลมอยู่ใต้ต้นไม้และเอลียาก็บอกว่าอยากตาย แต่ที่สุดแล้วเป็นพระเจ้าที่เสริมกำลังให้มีชีวิตเป็นพระเจ้าที่เติมพลังลุกขึ้นกินและดื่มเพราะเจ้าต้องเดินทางไปจนถึงภูเขาโฮเรบ กลับไปสู่พันธสัญญาของพระเจ้าพี่น้องที่รักครับความเป็นคริสตชนของเราตั้งแต่รับศีลล้างบาปเราอาจจะเปราะบางในบางครั้ง เราอาจจะเจ็บปวดและผิดพลาดในหลายครั้ง และเราอาจจะห่างไกลจากพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่เคยห่างไกลจากเราอย่าลืมความจริงข้อนี้ก้าวไปหาพระองค์ที่เราร้องเราอาจจะหยุดก้าวในบางครั้งแต่พระเจ้าไม่เคยหยุดที่จะก้าวมาหาเรา และบางทีชีวิตของเราวันนี้พ่อเห็นคนที่ใส่เสื้อข้างหลังเขียนว่าอะไรนะ The road road to sainthood คือหนทางสู่การเป็นนักบุญ ถนนเพื่อเป็นนักบุญเราเราเตรียมสำหรับพ่อนิโคลัสเราภาวนา พ่ออยากภาวนาให้พวกเราเข้มแข็งและขอให้เราได้สามารถเป็นนักบุญในปัจจุบัน เป็นนักบุญที่ซื่อสัตย์ในความเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นคริสตชนเป็นสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์คือความเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ความเป็นประกาศก ที่โดดเด่นในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันและโดยเฉพาะในการอภิบาลเอาใจใส่กันและกันด้วยความรัก ขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกเราและขอให้เราสามารถบวชสวดบทข้าแต่พระบิดาวันนี้ที่พระเจ้าย้ำและสอนขอให้เราสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงในความเชื่อและความศรัทธาในพระองค์ อาเมน